สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาวสามัคคีกับลาวเฉพาะกิจนะคะ ประจำวันที่ 13 สิงหาคมปี 66 นะคำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะสำหรับลาวสามัคคีตัวเด่นก็คือ 0 กับ 3 5 กับ 8 0 0 0 3 0 5 0 7 0 8 3 0 3 2 3 3 3 5 3 8 0 3 3 0 5 8 0 3 8 7 3 5จับคู่ก็ 0 3 3 0 5 8 8 5 3 8 8 3 เนาะก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ ต่อไปเราเฉพาะกิจ 8 กับ 1 6 กับ 9 8 0 8 1 8 3 8 5 8 6 8 9 1 0 1 2 1 3 1 6 1 9 8 1 5 6 9 3 5 9 1 2 6 8 จับคู่ก็ 8 1 1 8 6 9 9 6 1 9 9 1 8 9 9 8 เนาะก็ขอให้เพื่อนทุกคนโชคดีนะคะ จับคู่ลุ้นด้วยกันเด้อสำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ โชคดีกันทุกคนทุกแนวทางนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ